สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณ โอ้โห ชื่ออ่านยาก ลิโซจิเรนนะฮะน่าจะอ่านอย่างนี้นะ เล่นเป็นโซเวียตสีเขียวนะ อยู่ที่ฝั่งขวานะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ เป็นโซเวียตเช่นกันนะ สีเหลืองนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขากด random นะ ชื่อว่าคุณผมต้องอ่านว่าไงวะเนี่ย FF XIII นะฮะ F F C เหรอ F C ประมาณนี้ละมั้งนะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะ ชื่อนี้แบบอ่านยากอยู่นะ บางที ยังไงก็ตามนะครับ คลิปนี้นะฮะ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Temple Prime นะฮะ ซึ่งเป็น map ที่ ได้รับความนิยม นั่นแหละ ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้าได้รับความนิยมสูงสุดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็น Infinity IO นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีเหลืองก็ผลิตหมีออกมาแล้วนะครับ เป็นฝูงย่อมๆนะฮะ ส่งนำขึ้นไปก่อน1ตัวนะครับ ส่วนฝั่งสีเขียวว่ายังไงครับ เล่นโรงทหารเช่นกันนะ ผลิตหมีออกมาเช่นกันนะครับ เจอคำรามใส่สตันไปสิฮะลักษณะนี้ออกมาก็โดนอีกนะ ขายโรงทหารทิ้งเลยนะ แล้วทหารก็โดนตบตายเรียบร้อยครับผม โอ้โห ตรงนี้อะไร super reactor ฝั่งสีเขียวเล่น Crusher Crane ก่อนฮะ แล้วก็ย้าย MCV ไปไหนวะ MCV อ๋อ อยู่นี่นะฮะ MCV ฝั่งสีเขียวนะครับ ค่อยๆคืบคลานเข้ามานะฮะ กลางตรงนี้เลยนะครับ โอเค ระยะก่อสร้างถึงอยู่นะฮะ วางเลยครับจังหวะนี้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ส่วนฝั่งสีเหลืองนะฮะ หลังจากที่ส่งหมีเข้าไปป่วนเมื่อกี้ เขาก็ขึ้น tier 2นะฮะ โดยสร้าง super reactor นะฮะ โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะ ผลิตกระแสไฟฟ้าลิ้นพันกันอีกแล้ว ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เยอะนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ Airfield นะฮะ สนามบินนะครับกำลังมานะฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ ฝั่งสีเหลืองเล่นสนามบินเหรอครับ แทนที่จะเล่นโรงรถนะฮะ สาเหตุที่พูดอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วฝั่งโซเวียตเนี่ย เขาเรียกว่าไง กองทัพที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของฝั่งโซเวียตคือ กองทัพยานเกราะนะฮะ ยานพาหนะภาคพื้นดินนะ แต่ว่าสนามบินนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ประมาณนี้ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียวก็เล่นสนามบินเช่นกันนะครับ ว้าว โซเวียตเจอกับโซเวียตด้วยกันนะฮะ นานๆทีจะได้เห็นเกมแบบนี้นะ เอาพูด <coughs> ตรงๆนะฮะ แต่ก็มาดูกันนะครับ สนามบินปะทะกับสนามบินที่แน่ๆเนี่ยอะไรนะ Twin Blade นี่มาแน่นอนนะ ส่วนตรงนี้ไงครับฝั่งสีเหลือง scout เจอโรงเก็บแร่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหแล้วโรงเก็บแร่ก็ต้องอ้อมนะครับผมมันเป็นการ delay เวลาการเก็บแร่ได้ดีมากเลยนะฮะ เอาหมีมาประจำจุดนี้นะครับแทนที่จะได้เคลื่อนที่ไปเส้นตรง นะครับคราวนี้ก็ต้องอ้อมนะแล้วพออ้อมก็อย่างที่บอกนะมันระยะทางมันก็จะไกลขึ้นนะ ส่วนตรงนี้ โอเค อะไรนะท่าเรือนะ Naval Yard มาแล้วนะครับของฝั่งสีเขียวนะตอนนี้ สีเหลืองว่าไงเอ่ยสีเหลืองTwin Blade มาแล้วนะครับตรงนี้ว่าไงครับลงมาโดน MCV เหยียบโอ้โหเป็นภาพที่ นานๆทีจะได้เห็นนะฮะเหลือเชื่อนะครับผม แล้วมันลงจอดทำไมครับ Twin Blade เมื่อกี้ ไม่ทราบว่ากดอะไรผิดหรือเปล่าฮะฝั่งสีเหลือง โอ้โห มีภาพที่เห็นแล้วรู้สึกแปลกๆนะส่วนทหารเกณฑ์คนนี้ก็ยืนอยู่เฉยๆนะให้ Twin Blade ของฝั่งสีเขียวยิงทิ้งนะฮะ ส่วนฝั่งสีเหลือง เปิดโรงเก็บแร่กลางน้ำเช่นกันนะครับผมใช้ Crusher Crane เช่นเดียวกันนะฮะใช้เครนในการก่อสร้างนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไงสีเขียว เคลียร์บ้านไปได้แล้วเรียบร้อยนะฮะน่าจะบินมาเคลียร์หมีแถวนี้ด้วยนะฮะเหลืออยู่สักตัวหนึ่งเหลืออยู่ตั้งตัวหนึ่งนะฮะ จังหวะนี้ โอเค ยังไงครับ ก็ยังอยู่นะฮะไม่มาเคลียร์นะครับตรงนี้ส่งเครื่องบินมิกบินมา2ลำนะครับน่าจะ scout นะฮะ เปิด map ดูนะครับว่าฝั่งสีเหลืองเขาแอบมาขยายฐานตรงนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่มีนะฮะเพราะเขามาขยายตรงนี้แทนนะ นี่ ส่วนตรงนี้ ยังไงครับ Flak Trooper โอ้ยมี Tesla Trooper ด้วยว้าว เอายัดใส่เฮลิคอปเตอร์เลยนะครับจะไปปล่อยตรงไหน โอเคน่าจะโรงเก็บแร่แหละนะฮะ ปล่อยที่โรงเก็บแร่แล้วก็เอา Tesla Trooper ใช้ skill ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำ stun รถเก็บแร่นะฮะ แบบนั้นก็จะดีอยู่นะครับแล้วก็เอา Flak Trooper โยนระเบิดมือเข้าไปนะฮะก็จะเป็นการทำลายรถเก็บแร่ได้ดีมากเลยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเรียบร้อยออกมาแล้วครับยังไงครับนี่ไงครับผมแต่ว่าโดนเหยียบไปนะฮะ โอ้โหเสียดายมากเลยรถเก็บแร่ฝั่งสีเขียวเปิดเกราะได้ทันนะครับผม จังหวะนี้แต่ว่า Flak Trooper ไหมครับโอเคสลับไปใช้ระเบิดแม่เหล็กนะฮะแต่ว่าบางทีผมจะชอบเรียกว่าระเบิดมือนะฮะ แล้วก็บึ้มไปนะครับการใช้ระเบิดนี่มัน damage มันเข้าเยอะกว่านะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับนี่เป็น combo ที่นานๆทีเราจะได้เห็นนะ ไม่สิเอาถ้าพูดตามตรงคือผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ แต่ว่าหมีเข้าไปตบทหารแล้วเรียบร้อยนะหมีจะตบ Flak Trooper เอ้ย Tesla Trooper ไหมไม่ตบนะแต่ว่าตอนนี้ Flak โอ้ยลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัย Flak Cannon กำลังขึ้นมานะตรงนี้สีเขียวว่าไงครับย้าย MCV มานิดนึงแถวนี้นะตรงนี้ Flak Trooper เอ้ยไม่ใช่ Tesla Trooper ยิงกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะ ทำไมผมชอบพูดชื่อ unit สลับกันมาเนี่ย อะไรยังไงครับฝั่งสีเหลืองมี Twin Blade อยู่1ลำนะครับเอามายิงรถเก็บแร่นะ สีเขียวมีอะไรต่อต้านอากาศยานไหมไม่มีนะเครื่องบินมิกก็มีอยู่นะครับแต่จำนวนน้อยเกินไปนะ ตอนนี้หันไปเล่นทัพเรือนะครับฝั่งสีเขียว โอเค ยังไงนะครับ ผมว่าต้องสร้างป้อมสอยแล้วจังหวะนี้นะ แล้วรถเก็บแร่ก็บึ้มไปนะฮะ โอ้โห ต่อหน้าต่อตานะฮะ ส่วนตรงนี้ยังไงเนี่ย Flak Cannon ก็โดนยิงอยู่นะ สีเขียวส่งหมีเข้าไปตบไม่ได้แต่ stun ได้นะ ชุดเกราะหนาเกินไปนะครับหมีโจมตีไม่เข้านะ แต่ว่า Twin Blade มาแล้วนะครับ โอเค เป็นอาวุธปืนกลนะ สามารถใช้ ทำลาย unit ทหารราบได้ง่ายๆนะฮะ อาวุธปืนกล ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะ เทสลากับ Flood Trooper นะฮะ จะไปปล่อยตรงไหนครับเนี่ย จังหวะนี้บินขึ้นมาบนนี้นะ อันนี้น่าสนใจนะฮะ เป็น tactic ที่ใครที่เล่นฝั่งโซเวียตเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะ เพราะว่าการที่คุณจะขึ้น Twin Blade เนี่ยยังไงยังไงคุณก็ต้องสร้าง super reactor อยู่แล้วนะ แล้วการสร้าง super reactor มันก็จะปลดล็อกตัว Tesla Trooper ด้วยนะ นั่นแหละครับ แต่รู้สึกว่าตรงนี้ เอายังไม่มีใครมายึดบ่อน้ำมันตรงนี้เหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ตรงนี้ยังไงครับ โอ้โห สอยร่วงหมดเลยนะ ตรงนี้ อุ้ย Twin Blade เกือบร่วงนะฮะ เหลืออยู่นิดเดียว อ้าว แต่ว่ามิกร่วงแทนนะครับ จังหวะนี้ Bullfrog ลงน้ำไล่ตามเลยครับ อย่าลืมนะว่า Bullfrog มันเป็น unit สะเทินน้ำสะเทินบกนะฮะ แต่ว่า Twin Blade มันก็ หนีออกมาได้นะฮะ เลือดเหลืออยู่ปริ่มเดียวนะ โดนยิงทีเดียวเนี่ยผมว่าร่วงแน่ๆจังหวะนี้เข้ามาถึงนี่แล้วครับ เอ้า แล้วโดนสอยบึ้มนะครับ โอ้ย ตรงนี้ฝั่งสีเขียวมี Flak Cannon อยู่นะฮะ สีเหลืองไม่ทันได้ระวังนะฮะ ไม่น่าจะเห็นด้วยนะครับ จังหวะเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ แตกยกลำนะ ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียวทุ่มดาวเทียมลงมาใส่นะฮะ เรียบร้อยครับผมขายทิ้งเลยนะฮะ จังหวะนี้ บึ้มไปแล้วนะ หมายถึงว่าTesla Coil นะที่บึ้ม อ่ะ กด cancel นะครับ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลือง Battle Lab มาแล้วนะครับ ห้องวิจัยสงครามนะครับ เปิด Tech Tier 3นะครับผม ว่าแต่กดอะไรมาเอ่ย น่าจะเป็นรถถัง Apocalypse นะฮะ จังหวะนี้ อ๋อ ไม่ใช่นะ เป็น Bullfrog ก่อนนะครับ โอเค ผมว่า Apocalypse มาแน่ๆ แต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นนาตาชานะฮะ สร้างช้าขนาดนี้นะครับ ใช่ไหมเอ่ย ใช่จริงๆด้วยนะ นาตาชานี่ ความน่ากลัวจริงๆนี่อยู่ที่ skill ของตัวเธอนะฮะ ก็คือ ยิงพลขับนะ แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีเขียวทำอะไรเนี่ย เอา Engineer ยัดใส่ Twin Blade นะฮะ เดี๋ยวยังไงนี่ งงแปลกๆ เล่นอะไรครับ ยังไงแบบไหน ฮัลโหล โอเค ไม่ทราบนะ <laughs> อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับ ตรงนี้ว่าไงครับ บ่อน้ำมันของฝั่งสีเขียวยังอยู่นะ แต่ตอนนี้สีเหลือง นาตาชามาแล้วนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยิงจรวด V4 นะฮะ กับ Bullfrog นะครับผม V4 ว่าไงครับ ยิงเข้าไปเลยไหมยังนะ ยังไม่ยิง โอเค ยิงแล้วครับ จังหวะนี้ ปล่อยออก <coughs> ไปหนึ่งลูกเน้นๆ บึ้มนะครับ ครึ่งหลอด สีเขียวกดขายทิ้งเลยนะ จังหวะนี้ไม่ยอมเสียนะฮะ ว้าว แล้วตรงนี้ Tesla Coil ก็กำลังมานะครับ ตรงนี้ว่าไงครับ Twin Blade ฝั่งสีเขียว กะจะยิงวิหารทิ้งนะโดน Bullfrog เข้ามาก่อนนะตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่รู้สึกว่าจะโดนต้อน จนมุมนิดนึงนะมั้งนะ ให้อยู่แต่ในบ้านแต่ว่าตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับตกเป็นเป้านิ่งนะ V4 บึ้มไปแล้วนะครับแต่ว่าก่อนบึ้มนี่ก็ยิงออกไปลูกหนึ่งนะ โอ้โหครึ่งหลอด เน้นๆนะฮะเน้นๆเลยแล้วตรงนี้รถถังอพอคาลิปส์ก็มาด้วยนะครับ ยังไงครับ เปิด skill นะฮะ อะไรนะฉมวกแม่เหล็กเข้าไปปั่นนะครับตรงวันนี้ ปั่นทันไหมครับไม่ทันนะครับโอ้โหโดนตัว Twin Blade deny ไปก่อนนะ ว้าวแล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองเข้ามาเข้าไม่ได้นะครับ เจอ Tesla Coil ยิงนะครับเอาบึ้มนะฮะแตก2เรียบร้อยครับฝั่งสีเหลืองต้องสร้างกองทัพใหม่นะฮะเนี่ย กดยอมแพ้ไปเลยครับสู้ไม่ไหวนะฮะโอ้โห เรียบร้อยครับผม อ่ะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณลิโซเจเรนฝั่งสีเขียวนะฮะแล้วคุณดูจำนวน unit นะครับฝั่งสีเขียวนี้ก็ถือว่าเยอะกว่านะฮะ ในช่วงท้ายเกมนะครับโอเค ก็น่าจะทำให้ฝั่งสีเหลืองกดยอมแพ้นะฮะเพราะว่าสู้จำนวนไม่ไหวแน่นอนครับ จังหวะนี้ สิ่งก่อสร้างประมาณนี้ทรัพยากรว่าไงครับสีเหลืองโอ้โหสีเหลือง ก็เยอะอยู่นะแต่ว่าช่วงท้ายเกมนี้รู้สึกว่าจะ เป็นฝั่งสีเขียวที่นำนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ